อร์นะฮะ
อืมครับผม
อาจารย์ครับผมตอนนี้อากาศว่าร้อนแล้วนะครับอุณหภูมิการเมืองร้อนแรงยิ่งกว่าแต่ละพรรคเนี่ยหลังจากที่ได้เบอร์ไปแล้วอาจารย์ดูไหมที่เขาแบบได้เบอร์กันนะเขาก็มีท่ามีเบอร์มีอะไรกันเขาไปเนี่ยนะฮะแต่สิ่งที่จะตามมาตอนนี้คือเดี๋ยวเราต้องมาดูนโยบายคือผมเองก็บอกคุยกับคุณลิซ่าด้วยแล้วก็บอกคุณผู้ฟังไปด้วยว่า
ใช่ ครับ
ให้ดูนโยบายของแต่ละพรรคให้ดีๆดูนโยบายเสร็จปุ๊บเนี่ยมาดูซิว่าทำได้ไหมอย่างที่เคยให้นโยบายเอาไว้ อาจารย์อาจมองยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็ ครับผมก็เป็นเรื่องที่วันสิ่งที่ผมพูดวันนี้น่าจะเป็น องค์ประกอบในการตัดสินใจเลือกพรรคเพื่อจะเป็นตัวแทนเลือกสสเพื่อจะเป็นตัวแทนของเรานะครับ นโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยก็ก็มีหลากหลายถูกไหมครับ ขณะแต่ว่าใน ด้วย background ของผมก็ต้องเศรษฐกิจก็เลยดึงเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจมาคุยกับท่านผู้ฟังรายการ Good Morning ASEAN มาคุยกับดรเจษฎามาคุยกับคุณลิซ่านะครับว่า นโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองขณะนี้นะครับเพื่อให้เข้าบรรยากาศของการเลือกตั้งขณะนี้ เอ่อเราได้ทำเราก็คือผมและก็กอง วิจัยเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมวิเคราะห์ว่า นโยบายเศรษฐกิจที่พรรคการเมืองต่างๆนะคิดเป็นเม็ดเงินแล้วเท่าไหร่ แล้วก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไร นะ ผมก็มีข้อเสนอแนะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับใครนะครับเป็นส่วนตัวของผมมีข้อเสนอแนะถ้ามีเวลานะฮะ
ครับ
อาจจะ ประกอบในการตัดสินใจด้วยนะครับ นโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองต่างๆขณะนี้ นะฮะถ้าเราคิดเป็นเม็ดเงินนะครับซึ่งผมคิดว่ายังไม่มีใครมาพูด ให้เราเห็นนะว่าเอ๊ะเม็ดเงินมันเท่าไหร่กันแน่เนี่ยที่เขาหาเสียง
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
มันมันเยอะมากนะฮะแล้วเท่าไหร่กันแน่นะแต่ละพรรคการเมืองนะครับผมไม่สามารถจะ นำพรรคการเมืองทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่เยอะแยะมากมายพรรคใหญ่พรรคกลางพรรคขนาดใหญ่พรรคขนาดกลางพรรคขนาดเล็กเนี่ยนะมาได้ทั้งหมดนะแต่ผมจะเอาพรรคใหญ่ๆสักหกพรรคมาแชร์กับดรเจตมาแชร์กับคุณลิซ่าท่านผู้ฟังว่า แล้วนโยบายอะไรเป็นนโยบายใหญ่ๆของเขาหกพรรคการเมืองใหญ่ๆนโยบายใหญ่ๆเขาที่เศรษฐกิจมีอะไรบ้างจับก้อนกลุ่มและเป็นเงินเท่าไหร่ และจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไรซึ่งล่าสุดก็มีเดี๋ยว ของพรรคเพื่อไทยถูกไหมครับที่ ออกมาแล้วก็เป็นข่าวในสื่อต่างๆมากมายท่านทั้งสองรู้ไหมฮะ นโยบายอะไรล่าสุดที่คน รู้สึกว่าสื่อออกมาเล่นเยอะเลยอ่ะ
นโยบายอะไรครับ
เรื่อง
ก็
ดิจิทัล
อ่าใช่คุณลิซ่านะนโยบายใส่เงินเข้าไป เอ่อเป็นดิจิทัลนะฮะ
อ๋อ
วอลเล็ต
ครับ
พันหมื่นบาทหมื่นบาท เมื่อวานนักข่าวก็ถามผมนะฮะว่า มองเรื่องนี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเด็กๆก็ว่ากันนะครับถ้าเกิดมีเวลานะฮะโอเคผมผมไล่เรียงอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งนะก็คือเงินที่จะเข้าไปก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งเนี่ยหลังเลือกตั้งหมายความหมายความว่านโยบายของพรรคการเมืองนโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
มันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะเอาก่อนเลือกตั้งก็คือวันนี้จนไปถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกหกนะผมจำวันถูกใช่ไหมฮะสิบสี่พฤษภาถูกนะ
ใช่ครับ
ในเงินเนี่ยนะครับทั้งหมดมีที่เราวิเคราะห์เนี่ยมีอยู่สามกองนะ หนึ่งก็คืองบประมาณของกกต.ที่ใช้เลือกตั้งขณะนี้เนี่ยนะครับซึ่งเพิ่มมาจากปีสองห้าหกหกนะครับ ปีนี้สองห้าหกหก สองห้าหกสองนะฮะเพิ่มมาจากสองห้าหกสองปีนี้สองห้าหกหกเนี่ย ใช้งบกกต.เนี่ยนะฮะใช้งบเลือกตั้งเนี่ยเกือบ หกพัน ล้านบาท ปีสองห้าหกสองเนี่ย สี่พันสองร้อย ตอนนี้มาเป็นห้า ห้าเก้าสี่ห้า ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท เพิ่มก็ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับอันนี้งบที่หนึ่งที่จะเข้าไปทำให้ คนที่เกี่ยวข้องเศรษฐกิจคึกคักพอสมควร นะมีอะไรบ้างนะแน่นอนที่สุดละครับรถกระบะที่ใช้แห่นะฮะป้ายโฆษณานะฮะสิ่งพิมพ์สื่อต่างๆก็จะคึกคักตามไปด้วยนะครับเอ่อ
ครับ
เงินส่วนที่สองนี่ก็จะเป็นเงินที่ กำหนดในการหาเสียง ของพรรคการเมือง นะครับซึ่งกำหนดในการหาเสียงพรรคการเมืองเนี่ยของบ้านเราเนี่ยเขา ผมคิดแล้วเนี่ยอยู่ประมาณเพราะแต่ละพรรคเนี่ยเขาลงสสไม่เท่ากันส่งสสไม่เท่ากัน ก็เงินจะวิ่งอยู่ประมาณสัก สองหมื่น ล้านถึง สามหมื่น ล้าน โอกาสของ
ครับ
บังเอิญเนี่ยผมได้คุยกับทางดอกเตอร์ประพี ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญอเมริกา นะฮะว่าเอ๊ะในพรรคในอเมริกาเนี่ยเขาใช้เงินเท่าไหร่ ในกำหนดการเลือกตั้งแต่ละครั้ง สิบสี่พัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อืมครับ
สิบสี่พัน ล้านเหรียญก็เท่ากับ ห้าแสน ล้านบาท
ครับ
ประมาณให้กลมๆ ห้าแสน ล้านซึ่งเทียบกับเงินของเราที่กำหนดให้สสแต่ละคนใช้ระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้าน เทียบกับอเมริกาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอเมริกามันไซส์มันใหญ่มาก
ใช่สเกลมันคนละเรื่องเลยฮะฮะ
ใช่ไหมฮะ อ่าอันนี้ก็เงินสองก้อนนะที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะนี้เป็นระยะสั้นเท่านั้นอ่ะคราวนี้เงินที่พรรคการเมืองล่ะถ้าพรรคการเมืองเหล่านี้เข้าไปบริหารประเทศเนี่ยจะมี นโยบายอะไรบ้างนะครับผมสามารถไล่เรียงนโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองเพื่อจะสื่อไปถึงเงินที่ใช้เนี่ยเท่าไหร่ หนึ่งนะฮะการขึ้นค่าแรง
อืม
สองการเพิ่มอำนาจซื้อ สามเงินอุดหนุนเกษตรกร สี่ เงินเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมและ เอส เอ็ม อี ห้า เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ นะหกเงินพลังงานในหกพรรคก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
พรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทย พรรครวมไทยสร้างชาติและก็พรรคพลังประชารัฐ ในหกพรรค นะครับอันนี้สิ่งที่ผมพูดไม่เกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะครับ
ครับ
เป็นมุมมองของผมคนเดียวนะ ซึ่งในหกพรรคหกนโยบายเนี่ยเงินเนี่ยนะครับแต่ละพรรคเนี่ยก็ใช้นโยบายเศรษฐกิจในเงินไม่เท่ากัน ในของ พรรคที่ใช้เงิน พรรคที่นำนโยบายและต้องใช้เงินเพราะว่านโยบายจะเป็นเกิดมรรคเป็นผลก็ต้องมีเงินใช่ไหมฮะเงินมันเหมือนน้ำมันที่ต้องไปเขาไปหล่อลื่นทำให้พรรคกันทำให้นโยบายนั้นเนี่ยเกิดเป็นรูปธรรมได้ เพราะนั้นเงินก็จะไล่เรียงตั้งแต่ สี่แสนล้าน ไปจนถึง สองจุดสี่ ล้านล้าน มหาศาลนะฮะ
ครับ
นะเพราะนั้นพรรคการเมืองเหล่านี้ขณะนี้เนี่ยเงินถ้าทำตามนโยบายของพรรคการเมืองก็จะวิ่งจาก สี่แสนล้านไปจน สองจุดสี่ ล้านล้านบาท เยอะนะครับ นะทีนี้ถ้าของพรรคเพื่อไทยที่เป็นเงินที่พูดกันอยู่เนี่ย หนึ่งหมื่น บาท นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยสำหรับคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป นะต้องใช้เท่าไหร่ ก็ใช้ประมาณสัก ห้าแสนล้านบาท
อืม
เฉพาะนโยบายนั้นนะครับเฉพาะนโยบายนั้น ห้าแสนล้านบาท นะ ถามว่าถ้าทำได้จริงๆนะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ ศูนย์จุด สามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ผมก็ฟังนักวิชาการหลายท่านพูดเมื่อวานก็ยังไม่มีใครบอกว่า มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้เท่าไหร่ผมก็จะบอกตรงนี้เลยในห้าแสนล้านเนี่ยกระตุ้นได้สาม ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่พูดแบบนี้ไม่ได้เชียร์นะครับแต่ว่าคำถามของผมก็คือว่า เงินที่ที่มาของเงินทั้งหมดเนี่ยมาจากไหน ในเงินที่ผมพูดนโยบายหกนโยบายเศรษฐกิจ ไล่เรียงตั้งแต่งบต้องใช้เงินต้องใช้ตั้งแต่สี่แสนไปจนถึง สองจุดสี่ ล้านล้านบาทเนี่ย เราสามารถจะพูดได้ว่า แหล่งที่มาของเงินเนี่ยออกเป็นสองส่วนสำคัญ ถ้าเป็นการขึ้นค่าจ้าง อันนี้ไม่เกี่ยวกับ งบประมาณของประเทศหรือไม่เกี่ยวกับศักยภาพการหาเงินของรัฐบาลสมัยหน้าที่จะมา เพราะค่าจ้างผู้รับผิดชอบก็คือภาคเอกชน เพราะนั้นการขึ้นนโยบายค่าจ้าง ภาคเอกชนไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตให้เขา นะแต่ว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยมันก็เป็นภาระของภาคเอกชนมันไม่ได้เป็นภาระกับ งบประมาณหรือแหล่งที่มาของเงิน อีกห้านโยบาย อีกห้านโยบายก็ดีก็คือการเพิ่มอำนาจซื้อประชาชนอุดหนุนเกษตรกรเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมและ เอส เอ็ม อี กระตุ้นเศรษฐกิจและก็พลังงาน นะฮะไอ้นั้นเนี่ยเป็นงบที่เป็นภาระหน้าที่รัฐบาลจะต้องไปหาเงินรัฐบาลใหม่นะฮะต้องไปหาเงินว่าคุณจะทำตามที่คุณ หาเสียงไว้ได้อย่างไรนะครับเพราะนั้นคำถามก็คือว่า นโยบายเพิ่มอำนาจซื้ออุดหนุนเกษตรกรเพิ่มศักยภาพกระตุ้นเศรษฐกิจพลังงานเนี่ยงบมาจากไหนอ่ะนโยบายการขึ้นค่าแรงก่อนการขึ้นค่าจ้างก่อนนะครับนะนโยบายการขึ้นค่าจ้างเนี่ย แน่นอนเราเพิ่มเงินให้กับ แรงงานซึ่งแรงงานตั้งแต่จบมัธยมไปจนจบมัธยมเป็นต้นไปเนี่ยมีอยู่ประมาณสักหกล้านคน ถ้าจบปริญญาตรีจบใหม่ก็ประมาณ พรรคการเมืองบางพรรคก็บอกว่าจะให้ถึงสอง สองหมื่นห้า ในสี่ร้อยถึงหกร้อยนะฮะ ต่อวันกับสองหมื่นห้า ผมกลมๆมัดกลมๆก็คือว่า ประเทศไทยจะต้องคำนึงเรื่องของศักยภาพในการผลิตด้วยนะ ถ้าเรามองเรื่องของเด็กจบปริญญาตรีจบใหม่เนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าในฐานะที่เคยสอนนักศึกษาเราก็รู้ว่ามันต้องไปเทรนอย่างน้อยห้าหกเดือนน่ะครึ่งปี จึงจะทำงานได้
ครับ
หรือแรงงานโดยทั่วๆไปเราก็ต้องมา train นะครับนะ เพราะว่าถ้าไม่ train เนี่ยนะครับประสิทธิภาพในการผลิตของอุตสาหกรรมหรือภาคการผลิตเนี่ยนะฮะในธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างที่เขาต้องการน่ะแต่เขาจ่ายเยอะไป เขาก็จ่ายเยอะไปแล้วว่าเป็นต้นทุนของภาคธุรกิจและภาคเอกชน มันเลยทำให้ นโยบายนี้เนี่ยนะครับนโยบายขึ้นค่าจ้างเนี่ยจะทำให้ จี ดี พี ของประเทศ ติดลบไปประมาณ ลบ หนึ่งจุดหก ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ติดลบนะ นโยบายค่าจ้างติดลบเว้นเสียแต่ว่า ความสามารถของรัฐบาลในอนาคตเนี่ยสามารถจะทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียน แล้วช่วยมากลบ จี ดี พี ตรงเนี้ย นะครับลดลงไปได้คุณลิซ่าจะให้ผมเบรกแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่แล้วครับ
ได้ครับผม
ครับกำลังฟังเพลินอยู่นะฮะแต่ว่าตัวเลขมันเยอะมากนะเดี๋ยวขอไปพักนิดนึงนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ตัวเลขเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ฟังครับ
ครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปพักนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาฟังกันต่อนะครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองคนครับ
พักสักครู่ครับ
ครับผม
กลับมาติดตามต่อนะคะกับในหัวอัดค่ะกำลังคุยกันเรื่องของนโยบายของพรรคใหญ่ๆต่างๆนะคะเพิ่งคุยกันไปถึงการขึ้นค่าจ้างแล้วก็ผลกระทบต่อ
ครับ
จี ดี พี ค่ะ
ครับก็ขึ้นนโยบายขึ้นค่าจ้างเนี่ย เอ่อเราใช้ การวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์พบว่าจะทำให้ จี ดี พี ติดลบ
ค่ะ
นะครับเว้นแต่ว่า ถ้าทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนนะฮะก็คือว่าพอเพิ่มค่าจ้างคนจับจ่ายใช้สอย ภาคการผลิตก็ผลิตมากขึ้นรัฐบาลเก็บภาษีกลับมามันก็อาจจะไปเข้าไปกลบ นะในส่วนที่จะทำให้เศรษฐกิจมันติดลบได้นะฮะแต่ว่าทาง ในแบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันบอกอย่างนั้นนะอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือการเพิ่มอำนาจซื้อประชาชนเนี่ย มีอยู่สองส่วนกลมๆนะหกพรรคการเมืองเนี่ยมัดเป็นกลมๆได้ทั้งสองส่วนก็คือการให้เงินอุดหนุนโดยตรงกับกลุ่มที่ด้อยโอกาส นะครับแล้วก็ให้เงินอุดหนุนอุดหนุนทางอ้อมกับกลุ่มประชาชนทั่วไป อันนี้เป็นส่วนที่การเพิ่มอำนาจซื้อนะครับนะ ส่วนที่สองก็คือการอุดหนุนการเกษตร เป็นนโยบายเศรษฐกิจอันหนึ่งนะหนึ่งก็คือเข้าไปอุดหนุนด้านราคาเพิ่มรายได้ เน้นไปที่การรับ ประกันราคา นะครับของเกษตรกร ของสินค้าเกษตร สองก็คือการเข้าไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สามก็คือช่วยลดต้นทุน ผม โดยส่วนตัวเชียร์ข้อที่สองกับข้อที่สาม ไม่ก็อยากจะเชียร์ข้อแรกก็คือว่าเอาเงินไปอุดหนุนด้านราคา นะฮะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันภาคเกษตรกรรมโดยรวมของประเทศเพราะนั้นถ้าไปทำได้ด้วยการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าเกษตรเนี่ยอันนี้จะเยี่ยมเลย นะถ้าใส่เงินตรงไปตรงนั้นเยอะๆสามก็คือการไปช่วยลดต้นทุนของ
ครับ
ทำการเกษตรเนี่ยอันนี้จะดีมากๆเพราะสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าเกษตรไทยเนี่ยต้องบอกว่าศักยภาพในการแข่งขันสินค้าเกษตรไทยถดถอยนะฮะ ถดถอยยังไงอ่ะเทียบกับเพื่อนเองฮะเพื่อนคือใครอ่ะก็เพื่อนในอาเซียนนะครับ เราไปไล่รายตัวก็ได้นะฮะแต่ว่าไม่มีเวลาวันนี้ว่าจะไล่รายตัวสินค้าเกษตรเนี่ย ตัวไหนมันจะเทียบกับเขาได้บ้างก็รู้ๆกันอยู่ตามข่าวต่างๆนะมีเวลาก็มาพูดแล้วกันนะครับเพราะวันนี้ไม่มีเวลา การเพิ่มศักยภาพของ เอส เอ็ม อี อันเนี้ยอันนี้สนน่าสนใจนะเพิ่ม แหล่งต้นทุนสำหรับ เอส เอ็ม อี มีแหล่งไม่ใช่แหล่งต้นทุนแหล่งเงินทุนสำหรับ เอส เอ็ม อี พวกฟันต่างๆนะพวกกองทุนต่างๆอันนี้น่าสนใจนะนโยบายเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอันเนี้ย ไอ้ผมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมว่านโยบายการเพิ่มศักยภาพของอุตสาหกรรมและ เอส เอ็ม อี เนี่ยน่าสนใจนะ เพราะอย่าลืมว่าขณะนี้เนี่ยศักยภาพ เอส เอ็ม อี ไทยเมื่อกี้เกษตรนะ เอส เอ็ม อี ไทย ผมว่าถ้าเทียบกับเวียดนาม เทียบกับมาเลเซียอินโดนีเซียผมไม่แน่ใจผมว่า เทียบกับสองประเทศนี้วัดจากไหนนะ วัดจากหลากหลายมิตินะถ้าเวียดนามเนี่ยผมเทียบจากสินค้าที่เวียดนามส่งไปต่างประเทศอ่ะนะเขามีมูลค่ามากกว่าในสินค้าของตัวนั้นมากกว่า เอส เอ็ม อี ไทยนะอ่าแต่ถ้าเป็นมาเลเซียเนี่ยโอหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนน้ำมันต้นทุนค่าไฟนะต้นทุน ศักยภาพของคนของมาเลเซียนะภาษาอังกฤษโน่นนั่นนี่ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเขาไปกระตุ้นเขาใช้นโยบายกระตุ้นเข้าไปสู่ชุมชน เข้าไปเข้าไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนลดภาระค่าใช้จ่ายนะ ลดพลังงาน ลดพลังงานลดราคาพลังงานเนี่ยเรากำลังเจออยู่สองเรื่องนะในฐานะคนที่จะต้องไปโหวตนะครับดรเจตก็ดีคุณลิซ่าก็ดีผมก็ดีนี่นะฮะ เรากำลังเดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับราคาน้ำมันมันแพงมาก
อือฮึ
คือคือคือลดราคาพลังงานเนี่ยเขาก็ตอบโจทย์ว่าเออประชาชนเดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องอะไรอ่ะเดือดร้อนเรื่องน้ำมัน เดือดร้อนเรื่องค่าไฟ นะ ค่าไฟนี่ <laughs> ตอนนี้แพงมากนะยิ่งร้อนยิ่งเปิดนะ นะยิ่งร้อนยิ่งเปิดแอร์แล้วยิ่งเปิดแอร์
ครับ
โลกยิ่งร้อนขึ้นไหมฮะดรคุณลิซ่ายิ่งร้อนขึ้นนะ
อืม
ใช่ไหมเพราะคอมเพรสเซอร์แอร์มันออกมันมันร้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรื่องของพลังงานโครงราคา พลังงานของบ้านเราซึ่งเราเป็นคนทั่วไปที่ต้องต้องใช้เนี่ยนะครับนะ ราคาน้ำมันค่อนข้างสูง นะราคาน้ำมันมาเลเซียต่ำกว่าเราครึ่งต่อครึ่งนะคุณลิซ่า
อืม
ครึ่งต่อครึ่งนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็น่าจะจินตนาการได้ว่า เงินทุนจากต่างประเทศเนี่ยจะเข้าไปที่ไหน ในประชาชน ของสองประเทศเนี่ยนะจ่ายต่างกันนะ
ครับ
ประชาชนไทยจ่ายมากกว่าประชาชนมาเลเซียนะนะครับเนี่ยอันที่หนึ่งอันที่สองค่าไฟค่าไฟเนี่ยเราแพงกว่าเวียดนามนะ ค่าไฟเราแพงกว่ามาเลเซียนะอะไรมันทำไมเป็นแบบนั้นนะเออนะ <laughs> เออแล้วเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ไอ้ค่าไฟเนี่ย ไฟที่เราใช้กันอยู่นี่ที่ด็อกเตอร์เปิดแอร์ที่คอนโดด็อกเตอร์อ่ะ นะไฟบ้านเราเนี่ยมาจากก๊าซนะ นะไฟบ้านเรามาจากก๊าซมาจากถ่านหิน ก๊าซบ้านเรานี่เอ๊ะประเทศไทยมาผลิตก๊าซธรรมชาติได้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยทำไมเราใช้แพงอ่ะงงไหมฮะ
อืม
เอองงไหมฮะเราผลิตเองเอ๊ะทำไมเราใช้แพงกว่ามาเลเซียเราใช้แพงกว่าเวียดนามอ่ะมันแปลกไหมเราต้องใช้ถูกกว่าเขาหรืออย่างน้อยที่สุดก็เท่าเขาอันนี้ก็เป็นนโยบายที่พรรคการเมืองพยายามที่จะเข้าไปซื้อใจประชาชน voter ว่าเอ้ยวันนี้มันจะต้องพูดถึง ภาระค่าใช้จ่ายนะของคนไทยแล้วล่ะก็คือเรื่องของน้ำมันแล้วก็แล้วก็ค่าไฟนะครับ มีการสนับสนุนซึ่งพลังงานทางเลือกอันนี้เห็นด้วยชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นผมสรุปก็คือว่านโยบายของหกพรรคการเมืองก็คือมันมีหลายพรรคมากแต่ว่าผมไม่สามารถจะทำได้ขนาดนั้น <laughs> มันก็ก็มีพรรคประชาธิปัตย์พรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยที่เราไปรีวิวมานะฮะเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคพลังประชารัฐ พบว่าเงินมันเรียงอยู่ดรเจบอกโอ้โหมันเงินมันเยอะมากเอานี้สั้นๆก็คือว่าในนโยบายหกพรรคพวกนี้นโยบายเศรษฐกิจหกนโยบายเศรษฐกิจนะมันต้องใช้เงินผมไม่ ใช้เงินผมไม่สามารถจะระบุพรรคนะเดี๋ยวมันผมก็คิดเองว่าเดี๋ยวมันอาจจะไม่เป็นกลางหรือเปล่านะเอาเป็นว่าในหกพรรคเนี่ยถ้าเราเรียงกันอยู่เนี่ย ต้องใช้เงินถึงสี่แสนล้านไปจนถึง สองจุด สี่ ล้านล้านบาทมหาศาล คำถามก็คือว่า เงินมาจากไหน อันนี้เป็นคำถามที่รัฐบาลใหม่นะแต่ไม่ได้หมายความว่าหกพรรคเนี่ยเขาอาจจะถ้าทำแล้วก็จะร่วมทำกันนะฮะแต่ถ้าเราคิดง่ายๆเร็วๆเพราะผมไม่รู้ว่าพรรคไหนจะเป็นรัฐบาลผมก็ไม่รู้ แต่เราคิดเร็วๆว่า ถ้าหกถ้านโยบายเหล่านี้นโยบายเศรษฐกิจเนี่ย จากหกพรรคการเมืองเนี่ย ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยนะครับ วิ่งไปอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสี่ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะในนโยบายเหล่านี้ผมไม่ได้บอกว่าพรรคไหนจะทำให้เศรษฐกิจไทยมันโตเท่าไหร่นะผมไม่ได้บอกนะแต่ว่านโยบายเหล่านี้ถ้าพรรคพวกนี้พรรคเหล่านี้ ไปใช้เนี่ยนะครับจะทำให้เศรษฐกิจเพิ่ม ศูนย์จุดสี่ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับการบริหารเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆนะครับเอ้ยของขนาดนั้นเลยนะครับ
ของพรรคโอเคครับ
ของพรรคนั้นๆด้วย ประเด็นต่อไปข้อสังเกต ข้อสังเกตของผมที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า ถ้าเราดูนะครับผมพยายามเปรียบเทียบกับเอ๊ะเวลาอเมริกาเนี่ยเขา เขาหาเสียงกันเนี่ยหนึ่งเงินก็ไม่เท่าเราโอเคเพราะว่าอเมริกาก็ใหญ่
ค่ะ
ไอเนี้ยผมได้คุยกับทางที่บอกนะดรประพีนะจากมสวนะดรประพีมสวก็เก่งเรื่องอเมริกา ผมก็ถามเขาว่า เวลาคนอเมริกาเลือกหรือบรรยากาศการเลือกตั้งอเมริกาเนี่ย มันมีอะไรประเด็นใหญ่ๆก็คือแน่แน่นอนเขาก็พูดเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกัน
อือฮึ
เขาก็พูดเศรษฐกิจเหมือนกันนะก็คือเป็นเศรษฐกิจใหญ่คนอเมริกาก็ก็กังวลเรื่องเศรษฐกิจนะที่ล่าสุดพูดนะโอ้เขาเดือดร้อนจากเศรษฐกิจเพราะนั้นเศรษฐกิจจะเป็นตัวตัดสินใจก็เอ้ก็เหมือนประเทศไทยเอาไม่ว่ากันนะอันที่สองก็คือว่าสิ่งที่ประชาชน voter จะเข้าไปเลือกผู้แทนของเขาเนี่ยในอเมริกานะ ผมถามอาจารย์ประพีว่า อะไรเป็นตัวตัดสิน เขาบอกว่า เรื่องหนึ่งที่จะช่วยทำให้คนอเมริกาตัดสินได้และผมอยากให้คนไทย ต้องฟังตรงนี้ก็คือว่าเรื่องประชันวิสัยทัศน์
อืมดีเบต
ดีเบต บ้านเราใช้คำว่าเขาก็ใช้ดีเบตแต่ว่าบางทีว่าดีเบตบางทีมันเป็นเรื่องของการถกเถียงโต้วาทีกันหรือเปล่าแต่จริงๆก็คือการประชันวิสัยทัศน์ นะฮะในอเมริกาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วเขาพยายามที่จะ อยากจะหาช่องอยากจะหาเวทีในการพูดนะ เเพราะฉะนั้นดีเบตก็ต้องใช้คำว่าประชันวิสัยทัศน์
ครับ คือแสดงอ่ะแสดงวิสัยทัศน์ฮะแสดงวิสัยทัศน์
เป็นเรื่องสำคัญ ในการแสดงวิสัยทัศน์เป็นเรื่องสำคัญอันนี้อันที่หนึ่งที่ตั้งเป็นข้อสังเกตในประเทศไทย
ครับ
อันที่สองเราจะเห็นได้ว่าซึ่งดรเจตเราอยู่ในสนามการแข่งขันบรรยากาศนี้เหมือนกันเลยเราก็คงเห็นเหมือนกันก็คือว่า ข้อสังเกตก็คือว่า ยังไม่มีพรรคการเมืองใด บอกว่า จะปั้นให้ประเทศไทยใน ในการบริหารจัดการของคุณถ้าคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยให้ประเทศไทยเป็นอะไร
อืม
ถูกไหมฮะ
วิสัยทัศน์ประเทศยังไม่มี
ไม่มี
โรดแมพอ่าฮะ
เออไม่มีนะแปลกไหม
ฮะ
ถ้าผมเป็นพรรคการเมืองผมจะบอกว่าผมจะให้ประเทศไทยเนี่ยในสี่ปีที่ผมเป็นรัฐบาลผมจะให้ประเทศไทยเป็นอะไร
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ไอ้เรื่องเศรษฐกิจก็ว่ากันไปอ่ะที่
ครับ
คุณชัยกล้าจ้างเอ้ยอุ้มอุ้มเกษตรกรเอ้ยอะไรนี่คุณก็ว่ากันไปแต่จริงๆโดยรวมเนี่ยคุณอยากจะให้ประเทศไทยเป็นอะไรในยุคสมัยคุณในสี่ปีเนี่ย
อืมครับ
เอออันอันอันนี้สำคัญนะเพราะนั้นพรรคการเมืองฟังอยู่เอาไปยังทันนะฮะเอาในหัวอัดไปเนี่ย นโยบายที่เราพูดผ่านทางรายการไม่ใช่นะหรือว่า
เดี๋ยวจะได้เป็นที่ปรึกษาพรรคหรือเปล่าฮะเดี๋ยวจะได้เป็นที่ปรึกษาพรรคหรือเปล่าฮะอย่างนี้นะฮะ
ไม่ไม่ไม่ผมผมผมไม่ยุ่งการเมืองเพราะว่าถ้าเราเข้าการเมืองเราจะพูดอย่างไม่ได้เต็มปากเต็มคำเพราะเราเป็นกลางเราจะพูดได้เต็มปากเต็มคำใช่ไหมเพราะนั้นเอ้าแล้วถ้าคุณคุณถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยคุณจะเสนออะไรล่ะนายหัวอัดคุณจะเสนอถ้าผมผมอยากจะเห็นประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
เป็นศูนย์กลางของ เอ่ออุตสาหกรรมยางพาราทุกชนิดทุกประเภท
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวคนฟังเราอยู่ว่าจะแจ้งว่าไอ้ศูนย์กลางรถยนต์ไฟรถไฟรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ใช่เหรออาจารย์
อืม ครับครับ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะเพราะประเทศไทยเพราะเกษตรกรไม่ได้อะไรเลย เอส เอ็ม อี ไม่ได้เลยเพราะเราไม่ได้มีแบรนด์รถยนต์เป็นของตัวเองแต่ถ้าเราบอกอุตสาหกรรมยางทั้ง
อืม ครับ
เอ่ออุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยางทั้งหมดเนี่ยอันนี้มันได้ทั้งหมดนะผม
เออ
ด้วยความเคารพครับเวลาหมดไปแล้ว
อาจารย์ หมดเวลาเออผมผมคิดว่าตรงเนี้ยผมว่าครั้งหน้า
กำลังจะขึ้นแล้วเนี่ย
ลงเลยกระชากลงมา shot feel มากอาจารย์ครับผมคิดว่าครั้งหน้าเนี่ยขอขอขอแปะไว้เลยว่าเนี่ยอาจารย์พูดถึงเรื่องนี้แหละอ่าอยากจะดูว่านโยบายที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาช่วยชวนกันคิดชวนกันคุยกันได้ว่าหน้าตาของประเทศไทยที่มันควรจะเป็นเนี่ยถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นพรรคการเมืองกันเนี่ยเราจะเสนออะไรกันดีเรามาชวนกันคุยดีกว่าเนาะคุณลิซ่าอาจจะมีเอ่อวิธีคิดของแบบชาวเชียงใหม่เนาะว่าชาวเชียงใหม่เนี่ยเจอหมอกควันเนี่ยอยากจะได้อะไรมาแก้ปัญหาตรงนี้ผมเชื่อ่ว่ามันมันมันมาชวนกันคุยกันดีกว่าอาจารย์อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว
ใช่ ใช่ ใช เชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่เจ้านะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
เจ้า
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอ่ะหมดเวลาแล้วเราสามคนเดี๋ยวเราลาไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับก็ขอให้เป็นวันศุกร์ที่อากาศไม่ร้อนแรงมากจนเกินไปแล้วก็หมอกควันก็ทุเลาเบาบางลงนะฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ครับเอาละวัน
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ